สิบกว่าบาทเองก็ครึ่งโลอ่ะ
แล้วไอ้นั่นนี่
สวัสดีครับ
ผสมมาแล้วใช่ไหม
ตื่นเช้ามา
มึงจะเอาแบบ
หาแนวกินแก้ง่วง
ว่าช่องสิงคโปร์ผสมสีแล้วใช่ไหมเออเดี๋ยว
เจอกับเชฟดาผ้ามวล นะ
ที่มัน
จะมีหยังให้กินไปติดตามกัน
เอาแล้วแหละ รวมมิตรแล้วเขารวมมิตรมาให้แล้ว
ตอนนี้กินนี่ก่อน
อ๋อเขารวมมิตรแล้วใช่ไหม
เออเอาแบบรวมมิตรใช่ไหม
มันมีอะไรอีก
มีหลายอย่างอ่ะ
เชฟว่าบ่ต้องเฮ็ดหยังแล้ว กินได้นี่ก็สมแล้ว ได้ไปเบิ่งว่าสิมีหยังให้กินโอเค นี่ครับอาหารที่ว่าแก้ง่วงเนาะ ตื่นมา สวยๆจักสิกินหยัง เฮ็ดเผ็ดๆนะ ส่วนขนมจีนนะครับส่วนขนมจีน อุปกรณ์ก็สิมีนี่เลยตามนี้เลย แล้วแต่นะของผมก็เฮ็ดแนวนี้แหละ แบบสูตรของผมเองของเชฟเองอ่ะเชฟสูตรนี่ก็เป็นแนวนี้แหละนะไปสูตรได้ก็แนะนำมาว่าสิเฮ็ดแบบใด อ่าไปดูกัน ปลาแดกปลาแดกบานเฮาลง เอาถ้าพอแสบเนาะ ใส่หลายแสบหลายม่วนหมู่นี่ นี่เรียบร้อยนี่ก็เป็นน้ำซุปสูตรผมเองนะ น้ำปลาแดกเอาหมูบดลงจักหน่อยนึงแล้วก็ผักบุ้งนะหั่นลง นะครับประมาณนี้นะ มาเบิ่งวิธีการปรุงกันอุปกรณ์ ที่ผมเฮ็ดไว้นะแต่ที่นี่นี่แหละ เทลงไปเลย อุปกรณ์ที่เตรียมไว้ เห็นบ่ ใส่เข้าไปใส่เข้าไป นี่นะ หมักพริก เดี๋ยวต้องมัก สวง น้ำปลา ใส่หลายมันเค็มเด้อ ปลาแดกเราก็ใส่ไปแล้ว ไผมักอีกอย่างหนึ่งข้าวคั่ว ใส่จักหน่อยมันหอมๆนะ แล้วก็ขาดบ่ได้คือผงนัว อย่าเบิ่งอย่าเบิ่งอย่าเบิ่งเบิ่งใส่หลายแล้วคนสิท้วง แล้วก็คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากันแล้วก็พร้อมกินได้ได้บัดเนี่ย นี่ครับหน้าตา สับเสร็จเรียบร้อยแล้วมาเด้อครับเด้อ ยำขนมจีน สูตรเชฟดา จักแสบบ่แสบ แต่ มาครับไปกินกันก่อนจะไปกินกินน้ำก่อน มาครับมาพร้อมกิน ฝากไงเด้อ ใครอยากมากิน ซิมก่อน เฮ็ดบ่ได้ซิมหรอก แซ่บบ่บุล่ะวะ ยังบ่ฮู้รสอยู่อีกเยอะครับมั้ง คืออยู่ ฝากกันด้วยครับเด้อ กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณ สำหรับกำลังใจนะครับที่กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับเนาะ มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป มาเด้อไผนอนบ่หลับ แก้ส่วง โอเคมั้งครับเนาะ คลิปนี้ก็ ขอฝากนะครับกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณกำลังใจที่กด ไลค์กดแชร์ให้กดติดตามนะครับเนาะ ให้ผมมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป นะครับอ่ะ คำนี้เพื่อทุกคน อืม สุดยอด
เลือกนอนใต้
โอเคครับคลิปนี้ขอไว้ครับเนี่ย ฝากไว้นะครับ โอเคครับคลิปหน้าเจอกันใหม่